เออเออได้
กราบนมัสการครับ
สาธุค่ะ
นมัสการครับ
ภะคะวันตังอภิวาเทมิ
นะโมตัสสะภะคะวะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณ
ไปไหม
ใหม่
เอก เป็นเป็นชุดเอกเลย สาธุจุภะคะวะอเนกาจะโพธังโพเทียจยสวะ ชีวิตของท่านทั้งหลายจงมีแต่ความเออเป็นหวัดนะ
อันนี้ที่คาบดาบ
เออ
คาบเหรียญ เนื้อ
หลวงพ่อไป
นั่นแหละท่านเจ้าคุณหลวงพ่อไปหายากค่ะองค์นี้ท่านเจ้าคุณ หยิบได้เลยค่ะ
โอ้เอาเอาโยมฟ้าหยิบให้ดีกว่าเนาะเออเอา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 
อันนี้จะเป็น
เออ
หลอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าขยับ
มาไม่
รับเออ โผล่หน้าโผล่หน้ามาโผล่หน้าออกลูกโผล่หน้าออกลูกโผล่หน้าข้างบอ เออจะเป็นคนรับ
เงิน จอบเล็กจอบใหญ่
อืม
ซึ่งทางน้องๆที่ที่ท่านทำหนังสือหลวงพ่อเงินโดยตรง
อ๋อ
ถ้าหลวงพ่อเงินไม่
ก็ขออนุโมทนานะกับท่าน โยมผอ.ฟ้า นะซึ่งนะก็เป็น นะฮะสหธรรมิก นะถ้าหากจะพูดก็เป็น สหาย นะเดียวกันกับอาตมาเพราะว่าเกิดปีเดียวกัน แล้วในโอกาสนี้อาตมาภาพในนามนะคณะสงฆ์นะแล้วก็คณะสงฆ์วัดอินทริหารก็ต้องขออนุโมทนาท่านทั้งหลายผู้ที่ติดตามนะ ผลงานของนะคุณฟ้านะผอ.ฟ้านะฟ้าทีวีให้นะผู้มีแต่ให้นะหลายโครงการที่ท่านทั้งหลายได้รับทราบกันอยู่แล้วว่าท่านนั้นได้ ทำงานเพื่อสังคมมาโดยตลอดนะเพราะฉะนั้นในโอกาสนะส่งท้ายปีเก่าที่ผ่านมาแล้วก็ ก้าวสู่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาตมาภาพก็ขออำนวยอวยพรให้นะท่านทั้งหลายที่ได้รับชมในโอกาสนี้ไม่ว่าจะผ่านสื่อใดก็ตาม ก็เป็นพรนะอันประเสริฐนะของ เราในชาวพุทธทั้งหลายแล้วก็เป็นสากลทั้งหลายนะคำว่าอวยพรนั้นนะคำว่าพรนั้นก็คือการแสดงความปรารถนาดีต่อกันและกันหวังดีต่อกันและกันถ้าคนเราในมนุษย์โลกเรานั้นเกิดมาแล้วให้พรต่อกันและกันก็คือปรารถนาดีต่อกันและกันนั้นก็จะสร้างบรรทัดฐานให้เกิดความสันติสุขได้นะก็คือไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเพราะทุกคนปรารถนาดีต่อกันและกันมีสติแล้วนะก็ขอให้พวกเราทั้งหลายนั้นตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทเพราะความไม่ประมาทนั้นก็จะเป็นกำแพงนะป้องกันนะภยันตรายทั้งหมดทั้งปวงเพราะฉะนั้นคุณธรรมทั้งหลายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย นี้นอกจากจะเป็นพรคือความปรารถนาดีต่อกันและกันคำอธิษฐานของท่านทั้งหลายก็คือท่านทั้งหลายจงตั้งใจทำในสิ่งนั้นให้สำเร็จ ด้วยการมีสติแล้วตั้งตนเองอยู่ไม่ประมาทเพราะฉะนั้นชีวิตของท่านทั้งหลายจะมีความสุขและความเจริญแน่นอนก็ขออนุโมทนาและก็ขอเจริญพร
จริงๆก็เก็บของเก่าไว้อย่างนี้แล้ว แต่ว่าอธิษฐานจิตว่าคือมีความรู้สึกว่าหลวงปู่ศุขเนี่ยไม่ใช่ของตัวเองตั้งแต่รับมาทีแรกแล้ว เราก็มีความรู้สึกว่าถ้าต้องการให้ข้าพเจ้าทำการสิ่งใดก็ดลใจทำการสิ่งนั้น เมื่อถึงเวลาพระก็ต้องเจอเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างนะ เมื่อเหมือนที่ที่เคยพูดอยู่เสมอว่ายิ่งเราอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆ เราอยู่กับพุทธคุณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆ เราจะมีกิเลสไม่ได้ ต้องตัดกิเลสความอยากได้ อยากมีโลภหลงเนี่ยพวกเหล่านี้ต้องตัดออกเลย เพราะว่าถ้าเรายังมีความโลภความหลง หรือยึดติดกับสิ่งของเหล่านี้ เราก็จะไม่มีทางบรรลุธรรมได้ เพราะว่าสิ่งของเหล่านี้มาอยู่ที่ผอ.เยอะก็จริง แต่ต้องรอเวลา ให้ส่งให้กับเจ้าของ เพราะฉะนั้นจะเชื่อสิ่งเหล่านี้ทุกอย่างเนี่ย มีเกิดมีดับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเมื่อถูกสร้างมาแล้วเนี่ย เอ่อก็ต้องเขาเรียกว่าดับสูญหายไป แต่ใครที่จะเป็นผู้สืบทอด ใครที่จะเป็นผู้ที่รับต่อเนื่องไป เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องรู้เรื่องพุทธคุณของพระว่าพระท่านเนี่ยเป็นพระที่ ถูกปลุกเสกโดยเกจิดังๆ โดยเฉพาะพระสมเด็จบางขุนพรหมวัดระฆัง และพระเนื้อดินเนื้อชินเนื้อผงทั้งหมดทั้งมวลถ้าผ่านการปลุกเสกพุทธคุณสูงทั้งนั้น มีเจ้าของที่แท้จริงทั้งนั้น เพราะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับการที่เราไม่รู้ล่วงหน้า แต่มันก็ทำให้เราได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่าง พระเลือกคนไม่ใช่คนเลือกพระ แม้สิ่งที่องค์สมเด็จท่านได้ มีคำทำนายที่อาจารย์บุญชัยได้บอกเสมอว่าถึงเวลาพระก็จะเจอเจ้าของ เพราะฉะนั้นเมื่อรู้ว่า พระไม่ใช่ของเราเนี่ยวางอย่างเงี้ยท่านก็อยู่ตรงนี้คนที่จะได้พบได้เจอได้กราบไหว้ท่านเนี่ย น้อย แต่ถ้าไปอยู่กับวัดไปอยู่กับท่านเจ้าคุณซึ่งสัมผัสได้ว่าท่านเป็นเจ้าของเพราะฉะนั้นของเก่าเหล่านี้ไม่มีใครให้ใครกันง่ายๆต้องเชื่อว่า ท่านคือเจ้าของท่านก็มารับ ถึงเวลาก็ต้องมาถ้าไม่ถึงเวลาก็มาไม่ได้ มีครูแล้วก็ องค์สมเด็จที่ท่านนาคปกอะค่ะ คือองค์นั้นพอรับมาปุ๊บเนี่ย มันนิมิตขึ้นหน้าท่านเจ้าคุณตั้งแต่แรกเลย ก็เลยบอกว่าถึงเวลาท่านต้องมารับ เพราะว่านาคปกขององค์สมเด็จท่านนะคะ ก็เลยบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญเหมือนที่ท่านเจ้าคุณพูดไปหมดแล้วว่าเมื่อท่านเอ่อองค์สมเด็จท่านมรณภาพครบรอบหนึ่งร้อยปี ท่านเจ้าคุณก็เกิดผอ.ก็เกิด
สอง สองพันสี่ร้อยสิบห้า
เกิดไล่ๆกันแล้วทำให้ทุกอย่างมาเจอกันทำไมผอ.ต้องมาครอบครองพระสมเด็จยุคจอมพลประภาสเปิดกรุของวัดอินทร์เพื่อที่จะถึงเวลาต้องส่งกลับไปทำถ้าอยู่กับคนอื่นมันเป็นเชิงพาณิชย์
พอดีเจ้าคุณก็เป็นเจ้าอาวาสพอดี
อ่าใช่ค่ะแล้วเจ้าคุณก็ต้องถูกลิขิตให้มาเป็นเจ้าอาวาส
ครับ
แล้วสำคัญว่า ถ้าพระเหล่านี้ไปอยู่กับคนอื่นไม่มีทางที่จะ
กระจายไม่ได้
กระจายไปหาพระ มันเป็นเชิงพาณิชย์หมด
ครับ
พอถึงได้บอกว่าพออาจจะมีเงินที่ต้องลงที่ต้องเก็บเพราะเรารู้ที่มาที่ไป